สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมช่อง SUPER BALL นะครับ วันนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ งาน ดินครับอันนี้เป็นรูปสระ ต่อจากคลิปที่แล้วที่กำลังขุด นี่คือขุดแล้วก็ปั้นไป ทำบ่อเลี้ยงกุ้ง งานรถแบคโฮ ก็จะมี ตักดินขนดินด้วยนะครับมีงานขนดินวันนี้วิ่งมันเดียวคันเดียวครับ ก็จะเอาดินมาเทตรงนี้ครับนะครับเทไปแล้วครับรถเมื่อกี้ อันนี้ก็จะดินส่วนนั้นก็จะวิ่งทอยออกครับ เอาไปใส่ เจ้าของที่เอาไปใส่ท่อฝั่งนู้นท่อที่เขาวางท่อไปแล้ว2 จุด ต้องเอาดินไป ใส่ตรงคอกวัวให้มันเต็ม คลิปนี้ก็ชมบรรยากาศเต็มๆเลยนะครับการทำงาน อุดรเลยขอนแก่นหนองบัวลำภู ติดต่องานมาได้นะ หรือจะสอบถามราคาหรือ จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำงานใครอยากได้แบบโคกหนองนาหรืออะไรก็ติดต่อได้นะ สามารถให้คำปรึกษาได้ ไม่จำเป็นจะต้องมาจ้างหรืออะไรเข้ามาเลยครับหรือโทรมาเลย ตามข้อมูลด้านล่างใต้คลิป เราให้คำปรึกษาได้ตลอด ไม่ต้องแบบว่า เกรงใจครับ เราให้ข้อมูลให้ความรู้ทุกท่านอยู่แล้วครับ การทำงานพวกนี้ มาแล้วครับรถล้อ บรรยากาศ การทำงาน วันนี้วิ่งคันเดียวเพราะว่าอีก 3 คันเอาไปวิ่งกับ ทีมครับเพราะว่าอีกทีมไม่มีรถบรรทุกเราก็เอาไปช่วย กันทำงาน มาละ หน้างานเป็นดินทรายก็จะวิ่งยากๆหน่อยครับ กับเจ้า SANY SY215C เหมือนเดิม หนุ่มตีจากแดนมังกร กับกุ้งกี1คิว มาแล้วครับ วิ่งยากๆหน่อยหน้างาน ไม่รู้ว่าจะใส่ได้เยอะไหมครับ ก็ต้องดูที่ นั่นครับเพราะมันเป็นพื้นดินทราย จมมาแล้วครับจมมาแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว หน้างานเป็นทราย ก็จะขนมาเทตรงนี้ครับ อยู่หน้าคอกวัวคอกควาย ต่อจากคลิปที่แล้วนะ หน้างานเป็นดินทราย ก็ทำอันนี้จะทำเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง ก็แต่งไป สโลป ทำสโลป นี่สวยเลย ทำยากหน่อยครับ พื้นที่ อุดรธานี เมืองเลย ขอนแก่น หนองบัวลำภู ติดต่องานได้นะครับ ให้คำปรึกษาได้ครับ เกี่ยวกับการถมที่ ถมดิน ทำโคกหนองนาครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรถหกล้อที่ดัมดินที่หน้าที่งานดัม เดินชมบรรยากาศหน้างานครับ ขุดไปถึงสุดป่ายางครับ ขุดคลองเลี้ยงบ่อเลี้ยงกุ้ง งานไม่ค่อยเยอะ ดู จะพาไปดูที่เทครับใกล้ๆกันนี่แหละครับวิ่งแต่มันต้องวิ่งอ้อม แปลง นี่ก็จะเป็นเจ้าของที่ครับวัว กำลังถอยมาดำแล้วครับเห็นไหมครับ วันนี้วิ่งคันเดียว อีก กลุ่มหนึ่งอีก3คันก็ไปอีกงานที่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็กำลังดำ เจ้าของที่กำลังตกลงกันอยู่ครับ ว่าจะเทตรงไหน เจ้าของที่ตกลงกันกับคนขับหกล้อครับ เรามาดูฝั่งนี้ก่อนให้เขาตกลงกันก่อน ดำละ ไหนครับพ่อ ถุงมือ โอ้
เดี๋ยวไปยาปูน
ครับ ดำนะ ดำแล้วก็จะวนรถออกไปสุดป่ายาง เพื่อที่จะเข้ามาเอาดินเหมือนเดิม เพราะว่าตัวนี้มันไปไม่ได้เป็นน้ำ ดันตูดกันแล้วครับ ข้างนั้น ดันตูดแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ วิ่งอยู่คันเดียวครับ วันนี้มีฝุ่นตลบแน่นอนครับ คลิปนี้ เอาละครับ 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 เกือบแล้วครับ เห็นไหมครับ สภาพดินเป็นดินทราย เอาแล้ว ถอยมาได้แล้ว ช่างนนท์ครับ ช่างนนท์รถบรรทุกซิ่ง คนขับ ขนาดคนเดินยังจมเลยครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆ หน่อยนะ อาจจะทำให้คุณผู้ชมน่าเบื่อก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ของเรา สิ่งไหนที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาหรือติติงมา เราก็จะเอาไปปรับแก้นะครับ กับการทำคลิปของทีมงานเรา ฝุ่นตลบเลยครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องของทีมงานพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ